ปรุงมาซิมกันเลยพี่น้อง ยายใส่ หมูสับเข้าไปแล้ว ยายก็สิเติมน้ำปลา เดี๋ยวซิมก่อน ว่าเพิ่นขาดหยัง น้ำปลาลงไป ผงชูรสเข้าไป ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ซอสฝาเขียวลงไป เกลือลงไป เพราะว่ายายต้มแฟงก่อนกับหน่อไม้ เกลือก็สิใส่เล็กน้อยเพราะว่ายายใส่น้ำโขกกระเทียมพริกไทยแล้ว ซิมเบิ่ง เพิ่นถือเกลือเพิ่นก็สิน้ำใสแจ๋ว น่ากินน่าทานเลยพี่น้อง น่ารับประทานมึงดูหมู หมูสับเน้นๆเลยจ้ะนี่ กระดูกหมูอีกต่างหาก นี่ ยายก็รอเป็นก้อนแล้ว นี่กระดูกนี่ เอ้ยร่อนเลยเด้พี่น้องยายก็ ใส่เวลาเคี่ยวอยู่แล้วจังเอาแฟงใส่ที่หลังนี่เด้หมูสับก็เน้นๆเยอะ เด้ น้ำอยากหน่อยสักหน่อยเอาซ้ำนี่ล่ะ หลายๆก็บ่ค่อย นั่นดอก ใส่ลงไป ผักขึ้นช่าย เป็นอันเสร็จสิ้นเด้พี่น้องจ้า เรียบร้อยแล้วต้มแฟงต้มหน่อไม้ ต้มจืดแสนอร่อยของสดๆในสวนจ้า ยายว่ามันยังจืดอยู่เด้ ยายสิเติมน้ำปลาครับ มันหวานหน่อไม้หวานอันนี้เด้ ซอสฝาเขียวเข้าไปอีก จืดหลายก็กินบ่แซ่บหรอกพี่น้อง ยายก็สิเอาเกลือเข้าไปหวานหน่อไม้หวานแฟงนะ ใส่ประมาณนี้เลย พอแล้ว นี่ โอ้ย หมูสับกระดูกหมูเน้นๆ เรียบร้อยแล้วพี่น้องจ้า พร้อมเสิร์ฟด้วยจ้า หมู สับบะช่อ ก้อน อ้อล่ออ้อล่ออ่องลอง แซ่บแซ่บเดี๋ยวแฟงสิเปียแล้วพี่น้องบ่ไหวแล้ว เปียกับเปียซะกินง่ายดี อืมได้ที่แล้ว ส่ำนี้แหละพี่น้องมาพร้อมเสิร์ฟด้วยจ้า